จีนไม่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ต่างชาติสงสัยทำไมไทยไม่ใช้เงินจีน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เมื่อประเทศเพื่อนบ้านสงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่กู้เงินจากจีนมาลงทุนในประเทศ จะได้สามารถพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอเวลาในการพัฒนาที่นาน โดยประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยต่างก็กู้เงินจากประเทศจีนเข้ามาลงทุนภายในประเทศ ทำให้ประเทศของพวกเขามีการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งจำนวนตึกที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายในกรุงพนมเปญของกัมพูชา ทั้งรถไฟความเร็วสูงลาวจีนในประเทศลาว โดยทุนจีนได้เข้ามาลงทุนในหลายประเทศ ทั้งในแอฟริกาและหลายประเทศในอาเซียน โดยเฉพาะลาวและกัมพูชา โดยทุนจีนนะครับได้เข้ามาในรูปแบบของนักบุญ คือการช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ แต่ต่อมาลงทุนในกิจการที่สามารถแสวงหาผลกำไรได้ เช่นเดียวกับธุรกิจการค้า โดยเคนยาเป็นประเทศหนึ่งที่กำลังพัฒนา ที่จีนเข้าไปตั้งศูนย์การค้าที่ทันสมัย จากนั้นนำสินค้าจีนเข้าไปวางขายในราคาที่ถูกกว่าสินค้าของเจ้าถิ่นมากถึง 45-50% ทำให้ร้านค้าปลีกของชาวเคนยาพากันขาดทุนอย่างหนัก จนถึงขั้นปิดร้านกันเลยทีเดียว สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวเคนยาเป็นอย่างมาก จนพากันออกมาประท้วงขับไล่ทุนจีนออกจากประเทศ รูปแบบการลงทุนของจีนในเคนยาไม่ต่างจากการลงทุนในประเทศไทยในขณะนี้ โดยทุนจีนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศกำลังพัฒนา และประเทศชาติรายได้ปานกลางย่านแอฟริกาและอาเซียน ทั้งการลงทุนในการค้าธุรกิจแบบเปิดเผย และทั้งธุรกิจสีเทา ก่อนหน้านี้จีนลงทุนในกัมพูชาขนาดใหญ่ โดยเฉพาะสีหนุวิลล์ที่เป็นทั้งเมืองท่าและสถานที่ตากอากาศ โดยทุนจีนตั้งเป้าหมายให้เป็นเหมือนภูเก็ตและพัทยาของประเทศไทย นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นที่ตั้งของคาสิโนขนาดใหญ่ ที่มีสิ่งปลูกสร้างและอาคารที่ทันสมัยนับสิบชั้น จนเป็นเมืองที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของอาเซียน จนได้รับการขนานนามว่ามินิไชน่า แต่จากการคาดการณ์ที่ผิด เป้าหมายที่ทุนจีนตั้งไว้คือนักท่องเที่ยวจากโลกตะวันตก โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกากลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด เพราะฝรั่งยังคงนิยมมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิม ไม่ยอมไปหรือแม้แต่แวะไปสีหนุวิลล์ ยิ่งไปกว่านั้นคาสิโนที่ตั้งเป้าหมายดึงดูดนักพนันไทย ก็ไม่สามารถดึงแขกได้ตามเป้าหมาย จึงมีการหันมาทำธุรกิจสีเทา ในที่สุดทุนจีนก็ทิ้งสีหนุวิลล์จนแทบกลายเป็นเมืองร้าง อาคารทันสมัยหลายแห่งกลายเป็นตึกร้างทรุดโทรม แต่การที่จีนเข้าไปลงทุนนั้นก็มีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดีเหมือนกัน ต้องชั่งน้ำหนักว่าการที่ให้จีนเข้ามาลงทุนภายในประเทศนั้น ได้คุ้มเสียหรือไม่ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ถ้าให้เขาเข้ามาทำให้ ไม่ว่าจะเป็นตึก ถนน โรงงาน เขื่อน ทางรถไฟ มันจะต้องแลกกับอะไร ที่แน่ๆ ไม่มีทางที่จีนจะเข้ามาทำให้ฟรีแน่นอน ถ้าฟรีก็เข้ามาเลย ดูลาวเป็นตัวอย่าง เขื่อนกักน้ำ โรงไฟฟ้า ทางรถไฟ ต้องแลกมาด้วยสัมปทานที่ดิน ทรัพยากรที่อยู่ใต้ดิน ป่าไม้ ตอนนี้เป็นของจีนไปหมดแล้ว เกษตรกรไม่มีที่ทำกิน ถูกรุกล้ำที่ดินเพื่อไปสร้างโน่นสร้างนั่น แล้วยังข่มขู่ และไม่สามารถเรียกร้องอะไรที่เคยเป็นของตัวเองได้ แผ่นดินพ่อแม่บรรพบุรุษที่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อรักษาไว้ให้ลูกหลาน จะต้องตกเป็นของคนอื่น เท่ากับว่าเรานั้นให้ชีวิตของเราและจิตวิญญาณของบรรพบุรุษแก่เขาไปเช่นนั้นหรือ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เห็นตัวอย่างหรือยัง ทั้งเพื่อนกัมพูชาและลาว ที่ทุนจีนเข้ามาลงทุน สุดท้ายระบบเศรษฐกิจจะล้มเหลว ฮุนเซนก็จะขายหมู่บ้านนักกีฬาแล้ว น้องลาวเงินกีบก็จะหายไปจากลาวในไม่ช้านี้ ไม่ว่าใครก็หว่านพืชย่อมหวังผลทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าให้จีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย สภาพประเทศไทยจะเหมือนประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า ซึ่งบางประเทศจะต้องใช้เงินหยวนของจีนแล้ว ส่วนคนในประเทศก็ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ้างของกลุ่มทุนจีน และระบบการค้าของคนจีนที่เข้ามาในประเทศไทยก็จะเต็มไปหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การพัฒนาเพียงอย่างเดียว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกครอบงำโดยทุนของประเทศจีน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า การพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปดีแล้ว ใช้เงินของตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ค่อยๆก้าวอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ไม่ก้าวกระโดดแบบลาว เขมร สุดท้ายเวลาสะดุดล้มจะเจ็บตัวเปล่าๆ เหมือนกับสีหนุวิลล์ของเขมร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แผ่นดินไทยเป็นของคนไทย ไม่ใช่ของต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ประเทศไทยมีศักยภาพพอ มีความรู้ความสามารถ มีความคิดความฉลาดรอบคอบพอ และมองการไกลในเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติมาเป็นอันดับหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยมีบทเรียนอันล้ำค่ามาก่อนในอดีตในการกู้เงินจากต่างชาติมาบริหารประเทศ เช่นกู้เงิน IMF เงินทุนระหว่างประเทศ ประเทศไทยเคยเป็นหนี้มาแล้วในยุคต้มยำกุ้ง จึงเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดของประเทศไทย ประเทศไทยจึงบริหารประเทศด้วยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่อย่างพอเพียง ประเทศตัวเองพึ่งตนเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เราโตด้วยตัวเองได้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ค่อนไปทางรายได้สูง ไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนาเหมือนกับประเทศรอบๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่ไม่มีศักยภาพขนาดนั้น ที่จะพัฒนาประเทศของตัวเองไม่ได้ ประเทศไทยมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่ง มีเม็ดเงินมากมายมหาศาลที่ไหลเข้ามาในประเทศ ทำให้รัฐบาลมีรายได้มากขึ้น และมีงบประมาณมากพอที่จะเข้าไปใช้ในการพัฒนาประเทศ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า พอมีอำนาจมันไม่สนว่าใครจะเดือดร้อน คนในชาติค้าขายก็กินรวบ คนไทยใช้ทรัพยากรบ้านตัวเองแต่ได้แค่เศษตังค์ เจ้าของประเทศได้แต่มองตาปริบๆ และมันไม่เกรงใจเจ้าของประเทศ นึกอยากจะทำอะไรมันก็ทำ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็รู้สึกไม่เห็นด้วยที่ไทยจะกู้เงินจีนเข้ามาลงทุนภายในประเทศ และให้ดูประเทศเพื่อนบ้านเป็นตัวอย่าง ที่กู้เงินจากจีนหรือให้จีนมาลงทุนในประเทศ และเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีศักยภาพมากพอที่จะสามารถพัฒนาประเทศได้ด้วยตนเอง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ